คือลูกพ่อโดนตีโดนทำร้ายแต่จริงๆเขาอริกันมาก่อนแต่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ใจร้อนนะแล้วโหดขึ้นเยอะเลยไปดูคลิปนี้กันค่ะ ชื่อว่านายประพฤกษ์ศรีนวลหรือว่านาย X อายุ 44 แล้วนะคะขี่มอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ถามหาคนขี่รถอีกคันนึงแล้วพยายามจะถีบรถลูกชายของเจ้าของเรื่องเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไปทำร้ายลูกชายเขา แล้วเหมือนชักปืนออกมาด้วยนะคะ ไปโดนคนด้วยนะคะ แล้วฟุบลงทางเท้าเลยค่ะเกิดขึ้นเวลา 2:00 ของ 27 มกราคมที่ตำบลบางพลีน้อยบางบ่อสมุทรปราการ แล้วปรากฏว่านายประพฤกษ์เนี่ยถูกแผลยิงเข้าไปนะคะ ยังไม่รู้ว่าสู้กันอีท่าไหนเหมือนกันคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะส่งโรงพยาบาลละเขาบอกว่าเขาขี่รถมาจอดหน้าบ้านจริงมาตามหาคนที่ถีบรถลูกชายเขาเข้าใจละนะคะคือเขาเป็นพ่อแล้วเขามาตามหาคนที่ถีบรถลูกชายเขาซึ่งเป็นแก๊งวัยรุ่นคู่อริกับลูกชายอยู่แล้วจนกระทั่งจอดรถปุ๊บก็จะถามหาเด็กวัยรุ่นแก๊งนั้นนะคะปรากฏเด็กมีปืนค่ะ ยิงสวนออกมานะคะจนเจ็บอะค่ะ อาการคนเจ็บยังอยู่โรงพยาบาลนะคะผ่าตัดกระสุนออกเรียบร้อยคุณผู้ชมดูภาพอีกทีหนึ่ง คือประพฤกษ์เปิดเรื่องมาเหมือนมาหาเรื่องจริงแต่จริงเขามาตามเรื่องหลังจากที่ลูกเขาโดนถีบตกรถนะคะ อุ้ยแล้ววัยรุ่นพกปืนอ่ะเดี๋ยวนี้เจอข่าวแบบนี้เยอะมาก เพื่อนของคนเจ็บบอกว่าก่อนหน้านี้วัยรุ่นอีกฝ่ายไปเบิ้ลรถ ใส่หน้าร้านขายน้ำกระท่อมตั้งแต่ช่วงเช้า จนรถเนี่ยเกือบไปชนเด็กที่ร้านซึ่งไอเด็กที่ร้านที่ว่าก็เป็นลูกของประพฤกษ์เนี่ยแหละค่ะทำให้ประพฤกษ์ต้องขี่ตามมาเอาเรื่องคืนพ่อก็โอ้โหใจร้อนอยู่พอสมควรสาเหตุก็เรื่องเดิมๆแหละค่ะเคยมีเรื่องกันมาอยู่แล้วพอเห็นหน้าเจอหน้าก็คอมเมนต์กันอีกนะคะฟังเพื่อนของประพฤกษ์ค่ะ
ชนเด็กที่ร้านแล้วพี่พึ่งก็เลยขับมาคนโดนยิงอ่ะเขาก็เลยขับมาถามที่ว่า มึงจะชนเด็กหรือว่ามึงจะอะไรกับเด็กสักอย่างนี่แหละ นั่นแหละมันก็ยิงสวนเข้ามาเลยมันซุ่มอยู่แล้วมา
อ๋อ
7-8 คนอยู่
มัน
ตอนแรก
ในบ้าน
อยู่แล้วมันดักรอ
เขาขับวนมาจะชนเด็กก็เลยมาถาม
แต่ทีเนี้ย กล้องหน้าบ้านมีไม่เป็นไรกล้องหน้าบ้านมีค่ะเห็นหมดแล้วว่าใครอยู่มั่งอะไรมั่ง
ไปเล้ามาเล้าผมให้วิ่งไปตามหลายรอบแล้วคราวที่แล้วก็เป็นเรื่องเขาแบบนี้แหละ
ก็ได้รู้เขาบอกว่าเรายิงเข้าไปก่อนเดี๋ยวก็ได้รู้ว่ายิงไปจริงหรือเปล่า
จับได้แล้วนะคะปรากฏไม่ใช่วัยรุ่นค่ะชื่ออาร์ตอายุ 43 เป็นคนยิงค่ะ นะแต่เด็กเขามีเรื่องกันแต่คนนี้เป็นคนยิงนะคะปืน.22 ค่ะ คุมตัวพร้อมของกลางมาดำเนินคดีตามกฎหมายแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยนะคะส่งฝากขังศาลสมุทรปราการต่อมาทีมข่าวได้คุยกับเมียคนก่อเหตุค่ะ เมียของอาร์ตนะคะบอกยอมรับผัวเป็นคนยิงจริงๆซึ่งผัวถูกจับดำเนินคดี2ข้อหาคือพยายามฆ่ากับพกปืน เมียเองก็ยอมรับตามกฎหมายนะคะส่วนตนก็อยากจะโต้แย้งข้อเท็จจริงบางอย่างก็คือวันนั้นผัวเธอกลับมาถึงบ้านพร้อมกับเธอนั่นแหละแล้วก็ญาติญาติรวมแล้ว4คน ยืนยันว่าระหว่างกลับบ้านไม่ได้ไปหาเรื่องใครไม่ได้ถีบรถใครด้วยนะคะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็ถือปืนมาขู่เหมือนกันผัวเธอก็เลยต้องหยิบปืนยิงไปตอบโต้หนึ่งนัด ซึ่งผัวเธอเองมีเจตนา ถ้าหากว่าอยากจะทำให้ฝั่งนั้นถึงตายคงยิงแบบจ่อๆแต่นี่เป็นการป้องกันตัวเมียพูดแบบนั้น ส่วนตัวก็เชื่อว่าอีกฝ่าย น่าจะเป็นคนมาหาเรื่องก่อนแล้วก็จัดฉากเอาผิดผัวเธอมากกว่านะคะ
ครับ เดี๋ยวว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับ